ต่อกันที่เหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะพ่อแม่หอบสินสอดเงินสดกว่า สามแสน บาทไปทำผมเพื่อที่จะตัวเตรียมตัวแต่งหน้าแล้วก็ไปงานแต่งงานของลูกชายปรากฏว่ามีโจรมาขโมยแล้วก็กระชากกระเป๋าไปค่ะซึ่งเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะรถมอเตอร์ไซค์ได้รับ ประสบอุบัติเหตุนะคะทำให้แขนหักด้วยค่ะ นางน้ำอ้อยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีพนักงานโรงงานพาผู้สื่อข่าวชี้จุดที่เกิดเหตุบริเวณริมถนนอุทัยวัดตโนดเตี้ยตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากถูกคนร้ายกระชากกระเป๋าสะพายขณะที่กำลังซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่นายนพพรสามีเป็นคนที่ขี่รถพาไปแต่งหน้าทำผมเตรียมที่จะไปร่วมขบวนแห่ขันหมากแต่งงานของลูกชายโดยได้นำกระเป๋าที่มีเงินสดแล้วก็ทองคำรูปพรรณค่ะเป็นสินสอดจำนวนทั้งหมดก็ประมาณเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาททองรูปพรรณสร้อยคอมือหนักสองบาทค่ะสร้อยคอหนักอีกสองบาทรวมมูลค่าเกือบ สามแสน บาทติดตัวไปด้วยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกว่ากลัวลืม หลังจากแต่งหน้าทำผมเสร็จระหว่างที่เดินทางใกล้จะถึงบ้านเนี่ยก็มีคนร้ายเป็นชายขี่รถมอเตอร์ไซค์สีดำเข้ามาประกบแล้วก็กระชากกระเป๋าที่สะพายเอาไว้จนกระทั่งรถล้มตัวเองตกลงมาแขนขวาหักนอกจากนี้ยังมีบาดแผลตามตัวด้วยนะคะส่วนคนร้ายหลังจากที่ได้กระเป๋าสินสอดไปก็ขับรถหนีไปแถมยังต้องไปยืมเงินจากญาติเพื่อไปซื้อทองแล้วก็นำสินสอดเนี่ยไปให้ทันขบวนขันหมากด้วย
อืม
ส่วนตนก็แยกไปหาหมอก่อนจึงไม่ทันไปร่วมงานแต่งของลูกชายเบื้องต้นก็เข้าแจ้งความไว้แล้วที่สภ.อุทัยเพื่อให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาให้ได้ค่ะ
ขี่รถมาถึงตรงนี้ปุ๊บคนร้ายมาประกบข้างขวาเราเลย แล้วก็กระชากกระเป๋าที่อยู่ข้างขวามือเราไปค่ะ ก็เลยทำให้รถเราล้มลง ล้มลงปุ๊บแล้วคราวนี้ก็ตัวมันก็ขับไปเลย ขับหนีไปจนเลี้ยวซ้ายไอ้ใต้สะพานโลสามอะค่ะ เสียใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันมงคลของลูกเราด้วยแล้วไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา ค่ะทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้นนะคะ
ด้านตำรวจสภ.อุทัยเผยว่าหลังจากเกิดเหตุได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางดังกล่าวก็พบว่าคนร้ายเป็นชายค่ะสวมหมวกกันน็อกสีขาวเสื้อแขนยาวสีดำขี่รถมอเตอร์ไซค์ติดตามผู้เสียหายเมื่อตามทันแล้วก็ลงมือก่อเหตุก่อนที่จะหลบหนีไปซึ่งคดีตอนนี้มีความคืบหน้าไปพอสมควรแล้ว
อืม ครับ
อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
โอ้น่าคิดเหมือนกันนะว่าแล้วคนร้ายรู้ได้ยังไงว่าคุณแม่มีเงินมีทองอยู่ในกระเป๋าเยอะแบบนี้นะ
ค่ะ หรืออาจจะเป็นคนใกล้ชิดไหม
เออหรือเปล่าหรือว่าไปรู้ได้ยังไงแล้วเพราะว่าตอนนี้เห็นไหมคือชาวบ้งชาวบ้านไม่ค่อยมีคนมาขี่มอเตอร์ไซค์เลยช่วงนี้นะ
ค่ะ
แล้วโอ้โหแล้วอย่างที่คุณแม่พูดอ่ะ
อืม
จากวันดีๆวันมงคลนี่ฝันสลายเลยนะครับ
อืม
เงินก็หายแขนก็หัก
ค่ะ
นะครับ
ขอให้
ยังไงฝากพี่ๆตำรวจหน่อยนะครับ
ค่ะให้คุณแม่หายไวๆนะคะ